150 ได้บ่ โอเคอยู่บ่ อ๋อ โอเค
ยาว
ยาวคันลาด
เว้าดีแท้ ยังไง
เบิดประโยชน์ได้ไปไกลแน่บ่
ไป เฮ้ย อย่าเว้าหลายเว้ย อย่าเว้าหลายนะ อย่าเชนะ เจอกันนะ วะ
สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ และก็กราบสวัสดีนะครับ พี่น้อง FC บ่าวเตียงทองนำเด้อครับผมนะครับ บ่ว่าสิทางนอกและก็ในต่างประเทศครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ กะมื้อนี้มาพบพ้อกับผมเช่นเก่าเช่นเคยครับพี่น้องครับ นะครับ มื้อนี้กะขออนุญาตคือเก่าครับพี่น้องครับ ขออนุญาตบ่าวเตียงทองและกะ FC บ่าวเตียงนะครับ นำคลิปบ่าวเตียงมารีแอคชั่นคือเก่าครับพี่น้องครับ นะครับ พี่น้องครับ กะ
ติ๊กต็อกนะ แล้วเฮากดปุ่มนี้
ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นกะได้เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ พี่น้องครับ กลับกรุงเทพฯ กลับต่างประเทศแล้วนะครับ พี่น้องครับ กะบ่าวเตียงเพิ่นกะไปส่งนะครับ เอื้อยเพิ่นนะครับ ไปส่งผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นขึ้นรถนะครับ กลับกรุงเทพฯครับพี่น้องครับ น่าสิมื้ออื่นฮอดนะพี่น้องครับ กะเหลือแต่บ่าวเตียงทองนะครับ แล้วกะทีมงานนะครับ บ่าวเตียงนะครับ นะครับ เตรียมเครื่องเตรียมของพี่น้องครับ นะครับ สิไปซอยเหลือพี่น้องผู้ที่ประสบไฟไหม้นะครับ หมู่บ้านนะครับ พี่น้องครับ กะของเต็มคันรถครับพี่น้องครับ นะครับ กะผมกะเป็นกำลังใจให้บ่าวเตียงทองนะครับ ลุยทำภารกิจต่อนะครับ กะนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นกะซื้อข้าวซื้อของไว้ให้บ่าวเตียงนะครับ แล้วกะเอาเงินให้นะครับ ไปซอยเหลือพี่น้องนะครับ ผู้ที่ประสบไฟไหม้นะครับ หมู่บ้านนะครับ กะขอบคุณพี่น้องนะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนะครับ ที่มาเยี่ยมยามบ้าน มาเยี่ยมยาม สปป.ลาวนะครับ ที่ได้ลงมาเบิ่ง มาเบิ่งมาแยงโดยตนเองนะครับ ที่เพิ่นซอยเหลือ หลังจากที่เพิ่นฝากเงินมาซอยเหลือนะครับ ซอยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากนะครับ กะเพิ่นกะอยากมีโอกาสครับพี่น้องครับ แล้วกะลงมาเบิ่งเองกับมือนะครับ ลงมาเบิ่งมาเห็นเองกับตานะครับ พี่น้องครับ
แปดคนพอดีคันละ
แล้วเพิ่นได้กลับบ้านแล้วครับพี่น้องครับ ก็เหลือแต่บ่าวเตียงครับพี่น้องนะ เหลือแต่บ่าวเตียงกำลังมื้อนี้ก็เตรียมตัวเอาของขึ้นนะครับ พี่น้องครับ ก็สิไปส่ง ไปแจกข้าวของนะครับ ให้พี่น้องผู้ที่ประสบไฟไหม้นั่นแหละพี่น้องครับ
อย่างต่ำประมาณสัก 2 คืน
ก็ประมาณเจ็ดแปดคนพุ้นแหละ เจ็ดแปดคนพุ้นแหละพี่น้องครับ ไปซอยเหลือนะครับ พี่น้องครับ ก็เดินทาง
ไปนี่ก็มื้อหนึ่งละ
ห่วย หลายร้อยโลเติบเด้พี่น้องครับ นะครับ
เพราะมันไกล เส้นทางก็
นะครับ หลายกิโลเติบเด้พี่น้องครับ เพราะว่าเพื่อสิฮอดเนาะ เพราะว่าเส้นทางมันก็
แต่ว่า
คดเลี้ยวนะพี่น้องครับ มันบ่คือเส้นทางประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ เส้นทางประเทศลาวมันก็ห่วย ซอกแซก มันปีนภูเขานะพี่น้องครับ
เพิ่นว่า
นะครับ
บ่เจ็บ บ่เจ็บ
กะไปนี่กะ
10 ชั่วโมง
ถ้าไปกลับเลยบ่ได้พี่น้องครับ ก็ต้องไปนอนพี่น้อง ต้องไปนอนประมาณสักมื้อหนึ่งสองมื้อพุ้นแหละพี่น้องครับ เพื่อสิแจกข้าวของแล้วเนาะ ก็ต้องไปกางเต็นท์นอนเด้พี่น้องครับ เพราะว่ามันบ่มีบ้านบ่มีเฮือนนอนนะพี่น้องครับ เพราะมันเป็นป่านะครับ
บ่ธรรมดาเลย
ขนาดผู้ที่หมู่บ้านไฟไหม้เขาก็ยังบ่มีเฮือนนอนพี่น้องนะครับ กะเอาละพี่น้องครับ กะเป็นกำลังใจให้บ่าวเตียงนะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานสู่ผู้สู่คนนะครับ พี่น้องครับ ที่กำลังเดินทางไปซอยเหลือ
โอ้ มันก็
นะครับ ผู้ประสบภัยนะครับ
มันก็มา
นะครับ ก็อยากให้ FC พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวเตียงทองนะครับ เป็นกำลังใจให้ <coughs> ทีมงานสู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ พี่น้องครับ นะครับ เอาละครับพี่น้องครับ ผมก็มีคลิปมาฝากมาต้อนพี่น้องคือเก่าครับพี่น้องครับ ก็ขออนุญาตบ่าวเตียงนำเด้อครับผมนะครับ เอามารีแอคชั่นนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ พี่น้องครับ หลายๆ คนก็อาจสิได้เบิ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ว่าคลิปเป็นจั่งใดนะครับ บ่าวเตียงลงไปก็ผมก็อยากมานำเสนอให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อีกคือเก่าครับพี่น้องนะครับ ก็หลายๆ คนบอกว่าให้บ่าวเบียร์คือบ่ไปถ่ายคลิปเองแน่ คือบ่ไปถ่ายคลิปแถวๆ พู้น แถวๆ ตัวเมือง แถวๆ หม่องสวยๆ งามๆ เอามาลงให้เบิ่งแน่นะครับ ก็อันนี้ต้องกราบขอโทษหลายๆ นะครับพี่น้องครับ เพราะว่าอีกอย่างเฮาก็ทำงานนะครับพี่น้องครับ เฮาเป็นคนทำงาน เฮาทำงาน เฮาบ่ค่อยมีเงินทุนนั่งรถไปถ่ายคลิป บ่ค่อยมีเงินทุนไปหาถ่ายหม่องหั้นหม่องนี้พี่น้องครับ ทุกอย่างมันก็ต้องใช้เงินครับพี่น้องครับ นะครับ เฮาต้องใช้เงินเดินทางไปหั้นไปนี่นะครับ พี่น้องครับ กะขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับที่แนะนำ แล้วก็กราบขอโทษหลายๆ ครับ ที่ต้องแบบบ่ได้เอาคลิปตัวเองมาลง บ่ได้ไปถ่ายจั่งซี้ตามพี่น้องบอกนะครับ กะต้องขอโทษ แล้วกะขอบคุณบ่าวเตียงทองนะครับ ที่ให้เอาคลิปนำมารีแอคชั่นนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ เอาละครับพี่น้องครับ เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมให้พี่น้องไปเบิ่งคลิปพร้อมๆ กันครับพี่น้องครับ นะครับ ก่อนที่พี่น้องสิไปเบิ่งนะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับ กดซับสไครบ์ กดคอมเมนต์ กดให้กำลังใจ แล้วก็นะครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจผม แล้วก็ให้กำลังใจ FC ให้กำลังใจบ่าวเตียงทอง ให้กำลังใจทีมงานนะครับ เอาละพี่น้องไปเบิ่งคลิปพร้อมๆ กันนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆ พี่น้องครับ ที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ขอบคุณครับ ไปเบิ่งคลิปพร้อมๆ กันครับ
150 บาท โอเคอยู่บ่ อ๋อ โอเค มา
เสียพอดีแม่ขึ้นรถมัน
โอเค โอเค ไป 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 ไปเมือ ไปไทยแลนด์
13 ล้าน
13 ล้าน รวมหมดเลยเนาะ โอเค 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 อันนี้ 400 เนี่ย มันค่าสแตมป์เรียบร้อยเลยรถ มันจังมีหยังก็แม่นปิดจบ บ่ได้ โอ้ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
แล้วแต่บ่าวเตียงเด้อ สายบุญ
ครับ สาธุ แม่น นี่ก็พอได้เมือต้มเมือฝากสู่เพิ่นกินว่า
ขอบใจหลายๆ เด้อพ่อเอ้ย โอ้ มีน้ำใจเอา
ต้นกาแฟเมือฝากลง เมือปลูกลงเบิ่ง
เอาของมาฝากยายก็
ลางเทื่อสิบ่ได้ซื้อ
อยู่ดีมีแฮง ขอให้สุขภาพแข็งแรง
อันน่ะ ทางพ่อเพิ่นเอามาฝาก พ่อน้องมี่ก็มาฝากพี่น้องเอ้ย อันนี้สดคักกว่าเก่าอันนี้
ต้นกาแฟ
นี่ ต้นเลย สดเบิดต้นเลย ได้เด้อครับเด้อ ได้ครับ ได้ครับ คิดฮอดเด้อยายเด้อ พี่น้องเอ้ย โอ้ย
ฮักแพงเด้อ บ่าวเตียง
ครับผม ครับผม คิดฮอดคือเก่า
ดิกกะทิน
ดิกกะทิน ดิกกะทิน โอเค <laughs> บ๊ายบาย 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 บัดนี้ เอ้า เอาแม่นหั่นแล้ว เอารางวัลดีเด่นเนาะ นี่ดิ ราคา 2,000 ปลาย อันนี้แหละข่อยสิให้เจ้าน่ะสองคน บ่ได้ให้ผู้หนึ่งผู้เดียวเด้อ
แบ่งกัน
ใช้นำกัน ไปนำกัน ครั้งแรกข่อยได้ยินแต่เจ้าเว้าแบบนี้ว่า ตะกี้ว่าได้สักอันหนึ่งก็ไปนำกัน เปลี่ยนกันใช้ในทีมงานก็ยังโอเคแม่นบ่ล่ะ ในกรณีแบบนี้นะแม่น
ไลฟ์สด
ไลฟ์สดหรือว่าถ่ายลงเพจ โดย ติ๊กต็อกนะ โดย แล้วเฮากดปุ่มนี้ ปุ่มนี้ 2 บาท ตักตัก อันนี้ของบริ 100
โอ้ โดย โดย โดย
เอ้ย บัดนี้ช่วยเติมน้ำมัน
ชื่อเพิ่นเนาะ
โดย มีบ่าวยาว บ่าวยาว เพิ่นชื่อว่ากบ
อย่าให้เซนะ
มาพี่น้องเอ้ย
ต้องมาไทย
นี่ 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 พี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพมาวันนี้ก็รวมโตกัน
มูลค่าโตของท่านบ่เพียงพอ ດຽວບໍ່ຢາກເຕີມໃຫ້
ໃສ່ໃສ່ກັນ
ບໍ່ຢາກເຕີມໃຫ້.
ເອົາມາພີ້ ມາ ມາພີ້ມາ.
ຢ່າ ຢ່າ ຢ່າແຫຼະ.
ໂອ້ຍເນາະ ເອົາ ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ໃນ ແລະກະຕ່າງປະເທດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວຕຽງທອງ Channel ຄືເກົ່າ. ມື້ນີ້ກະມາຢູ່ເຮືອນບ່າວນົງຄືເກົ່າ ມາຕຸ້ມມາໂຮມກັນ ກຳລັງຊິອອກເດີນທາງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຮອບນີ້ກໍຖືວ່າ ປາໂຕ ສອງ ສີ່ ຫົກ ແປດຄົນ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ປາໂຕ
ເປັນຊາຍສະກັດ
ເນາະ.
ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີ.
ແປດຄົນ ພໍດີຄັນລະສີ່ ພໍດີ
ແບ່ງກັນໄປແລ້ວ
ແບ່ງຄັນລະສີ່.
ໄປນຳໃຜກໍແບ່ງກັນຄົນລະ ຄັນລະສີ່.
ສີ່ ແປດເນາະ ແປດ
ແປດພໍດີເດ້.
ແປດຄົນ ຄັນລະສີ່ ເຄື່ອງຂອງເຮົານີ້ແຫຼະ ຕ້ອງໄປນອນຢ່າງຕ່ຳປະມານຈັກສອງຄືນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຈັ່ງຊິກັບອອກມາໄດ້ ເພາະວ່າໄປນີ້ກໍມື້ໜຶ່ງລະ ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງ ມື້ໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະມັນໄກ ເສັ້ນທາງກະເທົ່າໃດ 160 170 ແຕ່ວ່າ
ທາງຂຶ້ນເຂົາ
ແມ່ນ ແຕ່ຖ້າທາງປົກກະຕິ 100 ກວ່ານີ້ມັນກໍ 2 ຊົ່ວໂມງປານນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ມັນ ເພິ່ນວ່າບໍ່ເຈັບ ບໍ່ເຈັບຂີ່ມໍເຕີໄຊໄປ 10 ຊົ່ວໂມງ
ມື້ເນາະ
ມື້ໜຶ່ງ
ມື້ໜຶ່ງເຕັມ.
ບໍ່ ລາວໄລ່ທາງລາວຈອດຖ່າຍຄລິບຮິມທາງຫຍັງ
ບໍ່ໄດ້ຈອດ.
ເພາະວ່າຕູນວ່າຈອດ ເວົ້ານຳຂ້ອຍ.
ບໍ່ ຕອນນ້ອງກັບ
ມັນກໍທົນດີລົດເຈົ້າກໍເນາະ 10 ຊົ່ວໂມງນີ້ມັນບໍ່ທຳມະດາເດ້ ບໍ່ເຈັບເອີຍ.
ບ່ອນພັກໜ້ອຍໜຶ່ງ ເພາະວ່າ
ບໍ່ ຄືນີ້ບໍ່ໄດ້ຈອດ ບັດນີ້ມີບ່ອນພັກແຫຼະ.
ທີມງານໄປຖ່າຍຄລິບມື້ນັ້ນເດ້
ຕົວນ້ອງວ່າອັນນັ້ນລົດເພນະ ມີຊ່ວງລົດເພ
ມີລົດເພພ້ອມ.
ບັດວິດຂ້ອຍຈຶ່ງ ເອົ້າ.
ໂອ້
ດ້ວຍມີແຜນຈະເດີນທາງເດ້ ແຕ່ວ່າ
ໂອ້ ມັນກໍ
ຕອນ
ມັນກໍມາກກວ່າພັກແລ້ວນະ ມີລົດເພພ້ອມ. ເວົ້າວ່າບໍ່ພັກເລີຍ ເພື່ອຊິແປງລົດແລ້ວກໍບໍ່ງ່າຍເດ້ ບໍ່ເຈັບ.
ແປງໄດ້ແບບວ່າຢູ່ໄດ້
ເອົາລົດ ໂອເຄ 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 ໂອເຄ.
ບໍ່ເຕັມບໍ່?
ນັ້ນແຕ່ມັນປິວແນ່. ເອີຍ ອັນນີ້ຄົນນັ່ງເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮັດຈັ່ງໃດກໍບາດທີນີ້ ຖົງຢາຂ້ອຍ ພົກຢາໄປນຳ.
ພົກຢາບໍ່?
ຂອງເຈົ້າໄດ້ກະ ຮືແມ່.
ມາຖົງເຮົາລົງມາ ເຖາະມາ. ເອົາ ພໍກິນໄດ້ນີ້ ພໍກິນໄດ້. ເປີດຜ້າຢູ່. ລາວກິນມ່ວງຢູ່ກໍໃຊ່ເນາະ ດີໂລດ.
ໃຊ່ໃຜນະ?
ໃສ່ເລີຍ
ບໍ່ເຈັບ
ບໍ່ເຈັບ
ຂະໜາດໄດ້ບໍ່ເຈັບນະ. ໂອ້ຍ ຄືດີລາວໄປພຸ້ນ ລາວບໍ່ໃຊ່ຂອງພໍ່ບ້ານ ບໍ່ທຳມະດາເດ້ນະ. ໃສ່ຫາເລີຍ ຍອມຢູ່ 100 ຢູ່.
ໂອ້ຍ ເກີນ 100
50 ບໍ່?
ອໍ ຫຼາຍເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຢາກໄປ
ຂອງເຈົ້າມີຫຍັງແດ່ຂອງເຈົ້າ?
ມັນກໍຍັງເຫຼືອເຂົ້າແຂ້ວຍັງເກົ່າ.
ຮະ ຮະ ດຽວພໍເອົາຂຶ້ນນຳເບົາລີກໍໄດ້ ໂຕໝີ່ໂຕນັ້ນມັນເບົາໆນະ. ເອົາໄວ້ດີໆກ່ອນເຮີ້ຍ ເພາະວ່າອັນບໍ່ແມ່ນຂອງຂ້ອຍຫັ້ນກໍໄດ້. ເສື້ອຜ້າບໍ່ໃນກະສອບ?
ແມ່ນ.
ຄຳຄືວ່ານັ້ນ ເຮົາອອກມາເອົາຢູ່ກະລຶມກໍໄດ້ ອັນບໍ່ແມ່ນ ອັນຫຍັງ
ອັນແລກ
ໂຕ້ຍກໍໄດ້ເນາະ ເມືອງໂຕ້ຍເນາະ.
ມາຊື້ອັນນີ້ກໍໄດ້.
ນັ້ນກໍເຕັມແລ້ວນີ້ນະ.
ກັບມາຊື້ເອົາ.
ເພາະວ່າມັນຍັງມີເງິນຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເຫຼືອຢູ່ພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ຊື້ພວກມຸ້ງ ພວກອັນຫຍັງ ພວກຜ້າຫົ່ມຜ້າຫຍັງ.
ເງິນບໍ່ມີກໍຍັງຢູ່.
ໃຫ້ລາວໄວ້ກ່ອນ.
ອັນພຸ້ນໆ ຂຶ້ນແມ່ຍາວ ໂຕນີ້ມັນ ຍາວ
ຍາວຂະໜາດ.
ເວົ້າດີເດ້ ຍັງໃສ່
ເບິດປະໂຫຍດແລ້ວ ໄປໄກແນ່ບໍ່?
ໄປເລີຍ ເວົ້າແລ້ວເວີຍ ເວົ້າຫຼາຍນະ ຢ່າໃຫ້ເສຍນະ. ວະ
ແມ່ນບໍ່?
ເຕັມແລ້ວນີ້ກໍໄດ້
ເຕັມແລ້ວຫັ້ນກໍໄດ້.